นะคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าแอลจ้าสาวเมืองแกลอยจ้าวันนี้นะคะมาเจอกับแอลใน สวนเนาะในสวนของแอลนะคะแอลอยากกิน อ่าไข่ไก่ใส่ผักแล้วก็ดอกไม้ <laughs> กับน้ำพริกกะปิเนาะจ้าเนาะส่วนวัตถุดิบหรือว่าพวกดอกไม้พวกผักป่าหรือว่าสมุนไพรป่าหรือว่าสมุนไพรในสวนของแอลนะคะแอลก็จะมาเก็บอยู่ในสวนของแอลจ้าเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะคะว่าช่วงนี้ดอกไม้อีหยังแน่ที่กินได้แล้วก็มีสมุนไพรอีหยังแน่นะคะที่เกิดแล้วนะจ้าเนาะเดี๋ยวไปเก็บกันน้ำแอลนะคะแอลก็อยากจะขอเตือนนะคะก่อนกินก่อนเก็บนะคะศึกษากันให้ดีๆนะคะแล้วก็ กินปริมาณหน่อยๆนะคะเพราะว่าภูมิต้านทานร่างกายของคนเฮามันบ่คือกันจ้าไปเดี๋ยวเข้าสวนกันเนาะ ไฟเชียนนะคะที่ก็เจ้าเอิญกันว่าดอกหนาแมวนะคะเพื่อนๆดอกไม้ชนิดนี้ก็สามารถกินได้นะคะ กินได้ทั้งใบและดอกจ้ะ นี่เห็นไหมคะ นี่เลยเดี๋ยวเอาจะเอาไปทอดใส่ไข่ไก่กินกับน้ำพริกกะปิเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ โอเค เยอะเลย ส่วนตัวนี้ก็กินได้นะคะ เดี๋ยวแอลจะเขียนชื่อลงไปเนาะ รสชาติมันจะออกหืดๆเผ็ดๆจักหน่อยนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ นี่ โอเค ได้ละ ใส่กระตาเนาะใส่กระจาดหน่อยเอาส่วนดอกไม้ชนิดนี้นะคะเข็มสะพุมเชียนกันสามารถกินได้ค่ะเพื่อนๆ หรือว่าก็เจ้าเอิ่นกันว่าดอกเดซี่นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะ เอาไปทอดใส่ไข่เนาะ ดอกเดซี่ สดๆจากสวนจ้าเพื่อนๆบ่ได้ฉีดยาบ่มีสารเคมีจ้านะคะ ดอกไม้ทุกชนิดอยู่ในสวนของแอลหมดจ้ะ โอเค นี่เจ้าเพื่อนจ้า อันนี้ก็คือสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะคะ อยู่ประเทศเยอรมนีก็เจ้าเอิ้นว่า Schabegabel หรือว่าคนไทยในเยอรมนีจะเอิ้นว่าหญ้า อ่ายารูนะจ๊ะเนาะนะคะ สามารถขับน้ำขับเลือดเป็นอย่างดีจ้าเพื่อนๆผู้หญิงที่มีครรภ์นะคะ ห้ามกินและก็ห้ามเก็บจ้าเพื่อนๆจ้านะคะ อันนี้ก็คือผักอีกชนิดหนึ่งที่เราจะเก็บไปใส่ไข่ของแอลนะคะ Schabegabel ข้างกันนี่กับเอ่อ ตำแยฝรั่งเนาะ ส่วนนี้ก็ ส่วนนี้ก็คือเอ่อกระเทียมป่านะคะ ที่เอาไปเก็บมาจากป่าแล้วเอามาปลูกไว้บ้านของแอลเนาะนะคะ Wilder Knoblauch แอลจะเอาไปแค่บ่กี่ต้นหรอกจ้ะ โอเค ได้แล้วเห็นไหมคะ ถาดผักของแอล <laughs> โอเค ผักชีลอมกำลังเกิดเลยจ้าเพื่อนผักชีลอมอยู่ประเทศเยอรมนีก็เจ้าเอิ้นว่า Giersch เนาะจ้าเนาะนะคะ ส่วนคนเยอรมันนี่ก็จะเอิ้นว่าเป็นวัชพืชเนาะแต่ว่าก็เป็นยาอย่างดีเลยจ้าเพื่อนๆจ้าผักชีล้อมนี่ได้เอาก็จะเก็บไปนะคะ ไปใส่ กับ ผักของแอลนะคะแล้วก็ไปหั่นหั่นหั่นร่วมกันสำหรับที่จะทอดใส่ไข่เนาะจ้าเนาะ ส่วนใบนี้นะคะก็คืออ่าตำแยฝรั่งนะคะตำแยฝรั่งเนาะแอลก็จะเอาไปอยู่ดอกจ้าสามสี่ใบเนาะ หรือว่าอ่า Brennnessel นะคะ โอเค จ้า แอลได้ดอกไม้แล้วก็ได้สมุนไพรจากสวนของแอลแล้วนะจ้าเนาะได้แอลจะมาทำความสะอาดแล้วก็จะเอามาทอดใส่ไข่กินกับน้ำพริกกะปิของแอลนะคะมื้อนี้แอลจะกินทอดไข่ใส่สมุนไพรแล้วก็ดอกไม้ในสวนของแอลนะคะแล้วก็จะเฮ็ดหมูหวาน <laughs> แบบง่ายๆของแอลแล้วก็ตำน้ำพริกกะปิแซ่บๆจ้านะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาตอกไข่ตีไข่กันก่อนนะจ้าเนาะเด็กไข่นี่กับไข่ที่แอลเลี้ยงเองนะ นะอู้ลูกแม่ ตอกไข่เลยจ้ะ สีสวย โอเคเดี๋ยวเราจะใส่ นี่เลยซีอิ๊วขาวลงไปจ้ะ แค่นี้แหละเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ต้องใส่หยังมาแล้วสมุนไพรเดี๋ยวเอาไปหามาจากบ้านนะคะ ในส่วนของแอลก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ ไป ดอก หน้าแมว ดอกเดซี่ใส่ลงไปเลยค่ะ Knoblauchkraut หรือว่า wilde Knoblauch นะคะใส่ลงไป โอเค so แล้วก็ กระทะเริ่มร้อนแล้วแอลก็จะ เอาไข่ของแอลลงนะคะ หลังจากนั้นแอลก็จะปีนนะคะปีนทางวับ ว้าว สุดยอดอลังการงานสร้างจ้ะอันนี้ก็คือไข่เจียวผักสมุนไพรดอกไม้ของแอลนะคะเพื่อนๆ อืม สีสันสดใส น่ากินน่ากิน ปีนทางค่ะป๊อบว้าวนี่จ้าไข่เจียวสมุนไพรของเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเห็ดหมูเค็มหรือว่าหมูหวานกัน อ่าหมูหวานนี่นะคะแอลจะเฮ็ดแบบง่ายๆแอลจะไปซื้อเนื้อหมูรมควันมาอยู่นี่ก็จะเอิ้นว่าเชงเข็นเนาะจ้ะเนาะแอลจะเอาเนื้อแบบนี้เลยจ้ะเนื้อหมูรมควันนะคะที่มีรสชาติออกเค็มจักหน่อยนะคะเชงเข็นเนาะเอาไปทอดจ้ะเพื่อนแล้วก็เอาไปใส่เกลือนิดนึงน้ำตาลนิดนึงแล้วก็พริกไทยนิดนึงมันก็เป็นหมูสวรรค์แซ่บๆสำหรับแอลเลยจ้ะโอเคเดี๋ยวเรามาเฮ็ดกันเนาะ จ้ะมันจะเป็นแผ่นจังซี่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแอลจะ แยกออก เป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะแล้วก็จะเอาลงไปทอดจ้ะ แอลก็จะใส่กระทะนะคะที่แอลทอดไข่ตะกี้แหละมาเทหมูหวานหมูเค็มของแอลนะคะใส่ลงไปเลย จ้ะหลังจากนั้นแอลก็จะมาใส่พริกไทยลงไปนะคะ เพื่อนแอลจะบ่ใส่เกลือนะคะเพราะว่าหมูรมควันของแอลมันเค็มแล้วเนาะเราจะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ อันนี้ก็คือหมูหวานหมูกรอบหมูสวรรค์ของแอลจ้าเพื่อนจ้า ทอดไข่เดี๋ยวแล้วทอดหมูหวานเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเฮามาตำน้ำพริกกะปิกันจ้าน้ำพริกกะปิตามสไตล์ของสาวแอลเนาะจ้าเนาะแบบง่ายๆโอเคเดี๋ยวเฮามาตำกันแซ่บบ่แซ่บก็สูตรไผสูตรมันเนาะจ้าเนาะ ก่อนอื่นพริกลงไปเลยจ้าพริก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  พริกนี่พริกแช่แข็งแล้วจ้าเพื่อนเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลลงไปเลย มันจังมาเด่นใต้ตาแอล โอเคโคลโคลค่ะพริกแอลตำเสร็จแล้วแอลก็จะมาใส่กะปิค่ะเพื่อน แอลจะตำพ่อเอาเจาะกินเอาเจาะเนาะจ้ากินพ่อเอาเจาะนะคะ โอเคเอาใส่บะไหลไปค่ะ ก็ขุนไปแล้วเดี๋ยวเรามาเฮ็ดน้ำพริกกะปิกันต่อ นี่น้ำพริกกะปิของแอลนะคะ แอลจะใส่น้ำหอมลงไปนิดนึงค่ะเพื่อน ใส่ปลาไหลนะ เดี๋ยวแอลจะคนเอาดีกว่า แล้วว่าขาดบักนาว ขาดมะนาวนิดนึง มะนาวลงไป เสร็จแล้วน้ำพริกกะปิแอล อืม นี่เลย กับข้าวของแอลเสร็จแล้วจ้าเพื่อนจ้าเดี๋ยวเรามากินกันนะคะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะแซ่บบ่แซ่บนะคะ โอ้ยเขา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 อยู่ไสเนาะบาดนี้ โอเคข้าวของแอลก็สุกแล้วจ้า แอลจะหุงข้าวหน่อยๆกินพอเอาเยาะไอ้แจ๊ะนะจ๊ะเนาะ มาจ้ามากินข้าวน้ำกันน้ำแอลจ้า มื้อนี้แอลก็เฮ็ดน้ำพริกกะปิตามสูตรของสาวแอลนะคะแล้วก็ไปเก็บดอกไม้ไปเก็บสมุนไพรมาจากสวนของแอลนะคะที่กินได้เนาะเอามาทอดใส่ไข่ไก่แล้วก็หมูสวรรค์ของแอลจ้าเพื่อนจ้าแซ่บ อาหารของคนไกลบ้านเฮ็ด อีหยังก็ต้องดัดแปลงขับเพื่อนเนาะ ที่แอลบ่ใส่กระเทียมนี่คือ <laughs> แอลบ่มักกินกระเทียมปานใด นี่แซ่บๆเหมือนกัน อุ้ย ดอกไม้นี่ก็กินได้นะคะเพื่อน ดอกไม้นี่สามารถกินได้ทั้งสดนะคะหรือว่ากินแบบชนิดผัดก็ได้ต้มก็ได้นะจ๊ะเนาะนะคะ ไข่เจียว แซ่บๆ แซ่บเด้เนาะ ส่วนผักชีล้อมนี่หรือว่าเกียร์นะคะก็กินสดได้ ดอกดีซี่เกียร์ด้วย แซ่บค่ะ อืมส่วนหมูสวรรค์นี่ก็แซ่บนะ ส่วนนี้ก็คือเซเลริสตังอ่ะ สำหรับแอลนะคะในการเฮ็ดกับข้าวหรือว่ากินอาหารเนี่ยบ่ต้องมีแบบ perfect ทุกอย่างอ่ะเฮาอยากกินหยังเฮาก็เฮ็ดกินจ้ะ นะคะ ก็คือจังแอลอยากกิน อ่าทอดไข่ใส่ดอกไม้ใส่อ่า สมุนไพรนะคะแอลก็เฮ็ดกินแล้วก็ตำน้ำพริกกะปิบ่ต้อง มีหยังเสริมหลายแอลอยากกินอีหยังแอลก็เฮ็ดจังจังซั่นล่ะจ้ะเพื่อนนะคะแต่ เฮาจะเฮ็ดอีหยังเฮาจะทำอีหยังนะคะใส่ใจทำใจใจทำรักในสิ่งที่เราทำนะคะทำในสิ่งที่เราชอบแล้วสิ่งนั้นจะดีต่อใจเราและก็คนรอบข้างค่ะเพื่อนๆนะคะรักกันชอบกัน ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ